สวัสดีครับพบกับช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมก็มาในเกมเหมือนเดิมครับ Tree of Savior Neverland ผมจะมาเสนอใช้อำพันสีนะครับสำหรับสายฟรีเนาะอำพันสีใช้อะไรดี ซื้ออะไรดีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นของผมมี660เนี่ยเอ๊ะผมเติมมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผมได้จากกิจกรรมงานเลี้ยงฉลองนะครับ แต่คนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะบางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้ อันนี้660นี่มาตรฐานนะครับ แล้วใช้ซื้ออะไรดีผมแนะนำเนาะซื้อพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นนี่นะครับลัคกี้เหมียว ก็ซื้อได้เนาะถ้าอัมพันสีพอ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ อันนี้ ผมจะไปซื้ออันนี้ครับ อันไหนนะ กิจกรรม limited ก็กลับมาหน้าเดิม <laughs> โอเคนี่ แมวเหมียวตอบแทนเนาะแมวเหมียวตอบแทนเนี่ยสายฟรีก็เล่นได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยครับทำ quest ต่างๆ ใช้ครบก็จะได้เหรียญเหมียวมาเนาะเหรียญแมวบางคน อันนี้ผมถึงรอบที่3แล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็เช็คทำ quest เนาะใช้เนี่ยครับดอกไม้สีเงินนะครบกำหนด อันนี้ผมก็ครบแล้วนะ ตอนนี้ผมมีข้างบนอยู่2นะ เอ๊ะ ขาดอีก1นะครับ จะได้อันนี้ อันนี้นะครับ เราจะใช้อะไรดี เนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าใช้อำพันสีดีกว่า เดี๋ยวขอรีเสียงหน่อยนะ เพราะผมไม่ได้เติมเลยนะ0 บาทเลยนะครับ ดูได้นะ กดตลาด กดร้าน กดเติมเงินเนาะ กดของขวัญเติมเงิน นี่ครับ ไม่เคยเติมเลยนะสักบาท ไม่ใช่ว่าไม่เติมไม่สนับสนุนเกมนะครับ แต่อยากเล่นแบบท้าทายนะครับ เดี๋ยวเติมแล้วเทพไป ตอนนี้ผมมี660เนาะ ผมจะซื้ออะไรดีล่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เราซื้อนี่ดีกว่า เพิ่มอีกเหรียญหนึ่ง มันซื้อได้นะครับ ต้องทางที่ได้รับเนี่ยครับ ร้านค้าอภันสีนะครับ60 ใช้60 เขาเรียกว่าอะไร60อภันสี60 เม็ดอ่ะ60 เม็ดกดซื้อแล้วครับปุ๊บผมเหลือ600แล้ว สายฟรีต้องเก็บอภันสีไว้ดีๆนะครับ ไปเจอกิจกรรมแบบนี้ครับ ที่ขาดนิดๆหน่อยๆอย่างลัคกี้เหมียวเนี่ยได้4ใบใช้อภันสี320ผมไม่แนะนำเนาะถ้าเปิดอาจจะได้แค่อันนี้นะครับ หรืออันนี้ไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าดูรวมนะ ถ้าใส่เติมมาคุ้มนะใช้แค่300ไปได้อันนี้คุ้มนะครับ แต่สายฟรีเราไม่คุ้มนะ ต้องเก็บเอาไว้ อันนี้เราครบแล้วเนาะแล้วก็กดแล้วปึ๊บอันสุดท้ายรางวัลใหญ่ ได้เรียบร้อยครับผม มันก็จะเป็นอันรอบที่4เนาะอันนี้กดไปก็เท่านั้น เพราะว่าเพจนี้มีละเพจหมดละ ไอ้เหมียวก็ไม่คุ้มนะ ผมได้มาแล้วครับนี่ ไปดูผลมายากันดีกว่า ผลมายาก็แนะนำให้ครบเซตเนาะนี่ผมขาด อันนี้มี2ชิ้นละ จะซื้ออันนี้เป็นคู่ก็ได้นะครับแต่ผมไม่เอานะผมอยากได้ครบสี่ชิ้นนะครับ จะได้โหดๆเลย อารวาสนะ อารวาสสามเหลี่ยม ผมก็ไปเปิดใช้แล้วครับอารวาสสามเหลี่ยม รูนรอบจู่โจม รูนกำยำ อ๋อนี่เป็นแบบสุ่มนะครับเพื่อนๆรูนแปลงร่าง กดอะไรครับไม่เป็นไร คิดว่าเลือก status ได้ อ่ะ รูนแปลงร่างได้อาละวาดด้วยโอ้โหดวงดีมากนะครับ ก็ใส่แทนที่ไปนะครับเพื่อนๆปึ๊บ ถอดอันนี้ออกมานะ ถอดออกอันนี้มาใส่นะครับปึ๊บ นี่นี่มาใส่นี่ดีกว่า นี่ก็อัพไปนะครับใช้รูนเก่าเนี่ยอัพไป ได้เวลได้ครับ5เวลนะครับ นี่ครับเรียบร้อย status เราเพิ่มขึ้นมาแล้ว นี่ครับหลักการใช้อำพันสีอ่ะถ้าอำพันสีเหลือใช้อะไรอีกร้านค้าเนาะที่ดูอำพันสีก็ ผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะ <laughs> แต่ละอย่าง เก็บเอาไว้ใช้กิจกรรมดีกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดนี่เล่นๆดีกว่า สีทองนี่ผมเกลือนะ อาวุธก็เกลือนะครับสุ่มมาได้ดีเลยไม่มีเซตไม่มีอันไม่มี ภาษาต้นไม้เลย ซื้ออีกอันก็เกลือ อาวุธไปไหนแล้วอีกอันหนึ่งสงสัยผม ขอโอนไอ้นี่มาแล้วเนาะ status มั้ง อ่ะผมมาใช้นี่ดีกว่า ผมเลือกปอกไหล่น้ำแข็งนะครับ ลองดูซิว่า สายฟรีจะเกลือไม่เกลือ ป๊าบ ได้เซตมาก็ยังดีนะครับน้ำแข็งตกเซต น้ำแข็งตกเซตเอาดีเลยนะ ครบ8ชิ้นนี่ปลดล็อกเลยนะตอนนี้ผมมี3แล้วก็มีอันนี้ มีอันไหนนะอันหนึ่ง มีเสื้อนะครับน้ำแข็งตกเซตเป็น4อันนี้เป็น5ก็เซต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 ไป สายฟรีก็สู้ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นผมเมื่อวานที่ผมรีวิวคลิปเนาะได้แชมป์พิทักษ์เหมียวมา อันนี้ขอโชว์หน่อยนะอาจจะขี้โม้หน่อยนะครับ นี่ครับแชมป์พิทักษ์เหมียวนะครับ แล้วก็ได้ยอดฝีมือการกระโดดเนาะ ถ้าติดอันดับจะได้ฉายานะครับ แล้วอะไรอีกเนาะ หลักก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อำพันสีใช้อะไรประมาณนี้ครับ อำพันแสงล่ะ อำพันแสงผมแนะนำให้ซื้อพวกกล่องพวกนี้นะกล่องเลเวลกล่องเติบโตครับ แต่ถ้าอำพันแสงเยอะๆก็ไปซื้อพวกนี้ก็ได้ครับ ไปอัพแมวเนาะ นี่ครับพวกเนี้ย เราจะได้เก่งขึ้นนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ